อ่ะ เริ่มแล้ว
มาครับเราจะมาทำกับข้าวกันนะครับ
เอาเอาเอามืออาชีพเลย
เด็กทำได้ผู้ใหญ่ทำดี
เฮ้ย ใจเย็น
ไม่ใช่
ไปไหน
ไม่ยังมารับแล้ว
แม่บอกได้ถึง
เออแต่เองโดนด่าไม่รู้นะ
ใส่น้ำปลาครับ อันที่สอง
โอ้ยเหี้ย เดี๋ยวบังกล้อง
อันที่สามอันที่สามสามนี่ครับอ่ะเขาเรียกอะไรไม่รู้ ใส่ใส่ไปเถอะ
เกลือ
ไม่ใช่
น้ำตาลป่น
น้ำตาลครับน้ำตาล
ในบ้านเองมีน้ำอะไรอยู่
มี
เป็นหนึ่งก็บอกแม่เดี๋ยวแม่เอาไปเจ้าเอาผัดหมูหมดแล้ว
ฮะ
ทอดหมดแล้ว
เฮ้ยทำอะไรมาเนี่ย
มันหายไปไหนวะ
ไอ้เจ้าครับลบลบลบเดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ่ายถ่ายหัวทำ
เอ้ยเดี๋ยวเขาทำเอง
เฮ้ย พี่ถ่ายดิ
ไป
โหทำแล้วก็ไม่เก็บวะ
ลง ลง ลง
แกก็ถ่ายเลยถ่ายอยู่
มันถ่ายไม่ถึง
ถ่ายอยู่เอามาโอ้ยเมื่อกี้ไฟแลบ ไป เอาขึ้นใหม่ดิเร็ว ดูครับ แดงแป๊ดเลย
เราชีพเว้ย
โอ้ยสิเดี๋ยวหกใส่แขนขึ้นมานะ
เอ้ยหาหาหาอะไรก็ได้ เอ้ยใส่แล้วใส่แล้ว
ใส่อีกใส่อีก อร่อย
อย่า
อร่อยจะตาย มันคืออะไรกูยังไม่รู้เลย
อย่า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 
ใครก็ได้เอามือเราไปล้างให้หน่อย
หนึ่งสองฮึบหนึ่งสองฮึบหนึ่งสอง
ว่าคนที่ถ่ายน่าจะโดนว่ะ ไปไหน
หนึ่งสอง
ฮึบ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 เสียวแทน
มาครับ ไม่แตกครับ
ไปจบคลิปให้เท่านี้ครับ
บ๊ายบาย